อยู่นี้ จะเรียกว่ามันคือแผนที่ที่เขียนจากฟ้าในยุคโบราณก็ไม่ผิดนัก ในปีคศ 1513 ในยุคที่ผู้คนเชื่อว่าโลกมีขอบ วงเล็บโลกแบน นักเดินเรือส่วนใหญ่เชื่อกันว่าคุณอาจตกขอบโลกได้หากล่องเรือไกลเกินไป แต่แล้วในช่วงเวลานั้นก็ดันมีแผนที่แผ่นหนึ่งที่ปรากฏขึ้นจากจักรวรรดิออตโตมัน แผนที่แผ่นนี้แสดงให้เห็นชายฝั่งแอฟริกา อเมริกาใต้ และแอนตาร์กติกา และมันแม่นยำจนน่าขนลุก Piri Reis Map เป็นแผนที่ที่ไม่ควรมีอยู่ในศตวรรษที่ 16 ถูกวาดโดยพลเรือเอกพิรีเลสแห่งจักรวรรดิออตโตมัน ลงวันที่คศ 1513 แต่สิ่งที่น่าทึ่งก็คือข้อมูลในแผนที่ล้ำหน้ายุคเกินไปหลายร้อยปี มันแสดงให้เห็นชายฝั่งของอเมริกาใต้ถูกต้องอย่างแม่นยำ ทั้งที่โคลัมบัสเพิ่งค้นพบทวีปเมื่อ 21 ปีก่อน และแอนตาร์กติกาเพิ่งค้นพบในศตวรรษที่ 19 นั่นก็คือ 400 ปีหลังจากที่เขาเขียนแผนที่แผ่นนี้ขึ้นมา ในศตวรรษที่ 16 ความรู้เรื่องแผนที่ยังคงอยู่ในช่วงเริ่มต้น แผนที่ส่วนใหญ่ถูกวาดจากการเล่าปากต่อปาก ด้วยข้อมูลจากนักเดินเรือ มันคือแนวคิดแผนที่โลกกลม เริ่มเป็นที่รู้จักกันในหมู่นักวิชาการ แต่ยังไม่ได้แพร่หลายสู่มหาชน Piri Reis Map กลับแสดงเส้นโค้งของชายฝั่งและมุมละติจูดได้อย่างแม่นยำจนน่าแปลกใจ แผนที่ต้นฉบับของปีรีเลสสูญหายไปหลายร้อยปี จนกระทั่งคริสตศักราช 1929 นักประวัติศาสตร์ค้นพบชิ้นส่วนของแผนที่ชิ้นหนึ่งในพระราชวังโทคาปะเมืองอิสตันบูล มันเป็นเพียงเศษของครึ่งซีกตะวันตก แต่ก็เพียงพอที่จะทำให้โลกต้องทบทวนประวัติศาสตร์อีกครั้ง ระหว่างอินเดียกับศรีลังกา มีทางเดินโบราณทอดยาวกว่า 30 กิโลเมตรใต้ผิวน้ำ สะพานนี้ไม่ใช่สะพานสมัยใหม่ แต่เป็นโครงสร้างหินและทรายที่เรียงต่อกันราวกับฝีมือมนุษย์ ที่นี่ถูกเรียกว่าอาดัมบริดจ์หรือสะพานพระรามตามตำนานฮินดู สะพานนี้เป็นแนวยาวของสันดอนทรายทอดยาวจากเมืองราเมศวรัมทางตอนใต้ของอินเดียไปยังเกาะมานนาของศรีลังกา มันมีความยาวกว่า 30 กิโลเมตร และมองเห็นได้ชัดจากภาพถ่ายดาวเทียม นักธรณีวิทยาบางคนเชื่อว่ามันเป็นสันทรายที่เกิดขึ้นจากกระแสน้ำและการสะสมของตะกอนตามธรรมชาติ แล้วทำไมถึงมีคนเชื่อว่ามนุษย์เป็นคนสร้าง เพราะในมหากาพย์รามายณะของศาสนาฮินดู มีการกล่าวถึงสะพานศักดิ์สิทธิ์ที่พระรามสร้างขึ้นพร้อมกับกองทัพวานร เพื่อข้ามไปช่วยนางสีดาในกรุงลงกา สะพานแห่งนั้นมีชื่อว่าเซตูบันดา และตำแหน่งของสะพานนี้ตรงกับสะพานอดัมบริดจ์เหมือนในตำราเป๊ะๆ มันก็เลยทำให้ผู้คนมากมายได้เชื่อว่าสะพานนี้ถูกสร้างโดยพระราม คำว่าอดัมบริดจ์มาจากความเชื่ออิสลามที่ว่าอดัมเคยเดินมาจากศรีลังกาผ่านสะพาน